ที่จังหวัดปทุมธานี คลื่นมหาชนคนบุญ ร่วมพิธีเวียนเทียนวันอาสาฬหบูชารอบอุโบสถเก่าแก่ อายุ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ปี พร้อมด้วยจุดดวงประทีป หนึ่งพัน ดวง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสิงห์ ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คุณพัฒนากันอำพล คุณพนารัตน์กันอำพล ประธานกรรมการบริษัท เค ซี ไอ Engineering ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีเวียนเทียน เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมเกียรติ ศรีมาคุปต์ ผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี พร้อมพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีกันอย่างมากมายค่ะ มีพระสมุห์อรรถพล อนุจารี เจ้าอาวาสวัดสิงห์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ วันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกของโลก บรรยากาศพิธีเวียนเทียนรอบอุโบสถเก่าแก่ที่วัดสิงห์สามโคกนั้น ทางวัดและประชาชนร่วมกันจุดถ้วยน้ำมันขนาดเล็กที่วางเรียงรายรอบอุโบสถให้เกิดแสงสว่างเป็นดวงประทีปอย่างสวยงามค่ะ ยังเป็นการบูชาแสงสว่างที่เชื่อว่าจะทำให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีแสงสว่างนำทางชีวิต ให้โชติช่วงชัชวาล ดั่งแสงจากประทีป มีพระสมุห์อรรถพลอนุจารี เจ้าอาวาสวัดสิงห์ จังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดสิงห์สามโคก นำสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย นำประชาชนเวียนเทียน ปทักษิณา ครบสามรอบค่ะ น้อมนำคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาปฏิบัติเรื่องที่ง่ายที่สุดก็คือการทำความดีละเว้นความชั่วทั้งปวง ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว โดยเฉพาะการทำความดีที่ง่ายที่สุดก็คือการรักษาศีลห้า วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก โดยแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มีหลักธรรมสำคัญสองประการคือ หนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ไม่ใช้ชีวิตสุดโต่งในทางใดทางหนึ่ง สอง อริยสัจ ความจริงอันประเสริฐ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค โปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จนพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้บรรลุธรรมและขอบวชเป็นพระภิกษุ รูปแรกในพระพุทธศาสนาจึงถือว่าวันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ครั้งแรกในโลก คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ News24 สถานีประชาชน สหรัฐแก้วตา ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน